ขออนุญาตถ่าย YouTube หน่อยนะ มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นแหละวันนี้ ยายพินมาสายหน่อยเนาะขออนุญาตนะครับ
ครับ เอาเลยครับได้เลยครับ
หอยลายหอยแครงหอยแมลงภู่ปลาทูสดๆตัวอ้วนจ้ำม่ำนะจ๊ะ <laughs> พูดเก่งไงคนที่พูดเก่งอยู่บ้านอยู่ติดวัดหัดพูดตามมรรคทายก อยู่ระหว่างวัดทองแท่งกับวัดสนามชัยแต่ถ้าวัดทองแท่งประกาศจะได้ยินชัดกว่า ก็เลยหัดพูดตามมรรคทายกเลยพูดเก่ง <laughs> ตัวอ้วนจ้ำม่ำจะหอยลายหอยแครงหอยแมลงภู่ปลาทูสดๆของเรามากันแล้วนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า โอ้ยมีหอยไอ้นี่ขายด้วยกล้วย กล้วยแพงไหมจ๊ะ สวัสดีจ้าตังยังไม่มีมาหาดูก่อน หาดูก่อน จำได้ว่าอยู่คนแถวบ้าน เมื่อเช้าจะมาขึ้นรถโดยสารมาแล้วไม่มีรถมาพอดีตาแดงกลับมาทัน
รักเขาแค่สาม
โอ้สวยจริงนะเนี่ยพันห้าไม่แพงก็หน่อเบลอเลย
เป็นไม้ไม้เง่ากับไม้หน่อ
เหรอ
ครับไอ้ต้นข้างหน้าเป็นไม้เง่า
เหรอ
มันจะออกตรงกลาง
เมื่อก่อนกำไรครึ่งต่อครึ่ง
อันนี้เป็นไม้หน่อ
โอ้ใหญ่ดีอะเนี่ย
เมื่อเมื่อวานผมขายเท่านี้ไปอะสี่ร้อยหัวเบลอ
ยังไงป้าพินเป็นเง่าอะ
อันนี้เราเสียดาย
เลี้ยงไม่นานก็มีลูกกันเนี่ยเนาะ
เง่ามันจะโผล่ตรงกลาง
เออพันห้า กล้วยมีเยอะนะจ๊ะตลาดนัดสิงห์บุรี
ที่อะไรเมื่อกี้เนี่ยห้าร้อยยี่สิบ
ห้าร้อยยี่สิบ
มีอะไรขายไหมครับ
อ่าไปห้าร้อยสี่สิบ
อ่าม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 า
แต่ไป
ทำกันช้าไม่ได้ อันนี้ผมทำเองก็เลยได้ได้
ฮะ ยังไม่รู้เลยหวัสดีครับให้ตาแดงเป็นรอข้างหน้า
ป้าสวัสดีครับป้า
หวัสดีครับดาขายดาวเลยรถยังขายเลยเนาะดาว
คนมันเล่นตามกันดาวดาวนะเขาก็ขายดาวกันบ้างดิ
พวกนี้มันออก ลายมันดี
เออวันนี้ดาวเยอะ
ป้าไปดูบอลเงี้ยวันเนี้ย
แต่ผมไม่มีสักดาว
ไม่มีตังค์
เอาไปก่อนได้สำหรับป้ามันไม่ยากหรอกคนกันเอง
จริงอ่ะ
จริงสิพญาดำรงเอาไปก่อนไหม
มีพญาดำรงเดชานุภาพ
ราคาขึ้นจังพญาดำรงทำไมมันจะวิ่งขึ้น
ขึ้นเท่าไหร่
นะ ได้ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดินไปเรื่อยๆก่อน
ห้าร้อยสี่
บอกบอกตรงๆตังค์ไม่มีหรอกมาอย่างนั้นแหละอยากมา
แน่
ป้าพินไม่มีตังค์แล้วใครจะ
เหมือน
อยากมาผ่านได้
มีตังค์
เหมือนผมแล้วมีตังค์และใจร้อน
เลย
ซื้อต้นไม้ไปพัก
นารีบูรพาจ้ะ
เฮ้ยแล้วเราทำเพื่ออะไรขายต้นไม้ขายต้นไม้ได้ตังค์แล้วก็ตังค์ไปซื้อต้นไม้แล้วก็มานั่งขายต้นไม้
ใช่ ใช่
นิยมไม้นำเข้า
มัน
เออ
มัน
นิยมไม้นำเข้า
ไม่ มันรู้สึกว่าอายุมันจะยืนนะ
พยานดำรงราชา
ละ
ครับเล่นต้นไม้
วันก่อนนะขายบอนไปร้อยกว่าต้นนะ
เออ
ขายบอนไปร้อยกว่าต้นไปแลกบุตรมาต้นหนึ่งแล้วนั่งนึกเมื่อวานเนี่ยมานั่งหั่นบุตรเพื่ออะไรเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า
ขายของมากเพื่อซื้อของน้อยได้ลดน้ำน้อย
อ๋อใช่
ไหลอยู่วะน่ะ
ไร
เออขายของมากบอกไม่ไหวแล้วลด เอาของได้น้อยซะมั้งเถอะ
เออ
ต้นเดียวจากร้อยต้นเหลือ
เออ
เออ
ต้นเดียว
เราทำเพื่ออะไรเนี่ยแต่ก็มีความสุข
เออความสุข
พี่เล็กอันนี้ไปยกที่ไหนนะ
แพงไหมเนี่ยสวยจังเลย
ยกของวัดมา
ของวัด
สวยไหม
สวยมากแต่ไม่มีตังค์จริงที่มีที่บ้านมีต้นหนึ่งแล้วถามอู๊ดแต่สวยเนาะ ที่บ้านมีสวยแต่ก็ขายไม่ได้
อันนี้จะ
เนี่ย
มีต้นเดียว
จากแกมยกที่วัดมา
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจับมาเมื่อคืนศึกมาเมื่อคืนนี้ หลวงพ่อเขาเลี้ยง
เข้าไปถูกกล้องรู้ว่ากล้องวัดเสียเข้าไป
พ่อหลวงพ่อเลี้ยงเหลืองดี
อ๋อ
พิสูจน์
อ๋อถ้าพระเลี้ยงเหลือง
เหลือง
โอเคจะได้เอาไปฝาก
อ่า
ที่บ้านมีเยอะเขียวๆอ่ะ ไม่ใช่เอาน้ำซักจีวร
ต่อไปจะไล่ไล่คู่ไล่คู่ก็แกว่ะ
อ่ะ อ่ะนะ จริงไหม
จริงดิ
ไปสิอยู่ที่ไหนไลฟ์สดป่ะเนี่ยไลฟ์ปกติอะมาเดี๋ยว
เนี่ยคนนี้เขาขายถูกที่สุดแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ มันยัง สวย แพงไหมสวยมากเลยอู้สวยจริง สวยจริงเลยแพงไหมอย่างเงี้ย เท่าไหร่นะ สองพันห้าเดี๋ยวนั้นหน้าเจอกันนะ ไม่มีตังมาหรอกจริงวันนี้ ไม่เอา ทำงานใช้หนี้อีกทำไมพ่อค้าตลาดสิงห์ใจดีจังเลยพ่อค้าตลาดสิงห์ใจดีทุกคนเลยผ่านร้านไหนให้ยายพินเอาไปก่อน น่ารักทุกคน ไม่มีดาวเอาไปขายได้เลยไป จ้ะ อันนี้แวะร้านน้องโอ อันนี้ไม้เก่าเยอะมาก สวยจริงสวยจริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะสวยจริงสวยจริงร้านน้องโอ
ค่ะอุ้ยมีข้าวเหนียวเต็มเลยข้าวเหนียวอร่อยมาก
อร่อยมาก
ตั้งแต่ยาย ซื้อทั้งหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ไปซื้อได้มาหน่อยเดียว
สั่งเขาแต่แรกแล้วสั่งเขาไว้
สั่งเขาไว้ ยายลงไอ้นี่ไปแล้ว
ติ๊กต็อกมีเด็กกดชอบไอ้นี่ตอนเนี้ย
ขายดีเลยอ่ะใช่
หาเดินเรื่อยๆกล้วยแดงฮินโดก็มีขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยนะจ๊ะ บอนสีก็มีไม่แพงไม่แพงประกายดาวเยอะวันนี้ดาวเยอะมาก โอ้โชคเก้าชั้นอย่างสวยเลยลายกิ๊บกิ๊บ อ๋อ แต่ไม่ได้เอาแว่นมาส่อง <laughs> ลายกิ๊บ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 โชคเก้าชั้นต้นละสองร้อย สวยอยู่ สวยมาก ไม่จ้ะ ต้นใหญ่ไม่ใช่สองร้อยนะเดี๋ยวจะบอกโอ้ยายพินแกพูดไปได้ไงโชคเก้าชั้นสองร้อย เดี๋ยวมาเดี๋ยวแวะกลับมานะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อน มาเดินต่อเดินต่อ จึงจึงจึง แอะแอะแอะ อยากเข้ากล้องอยากเข้ากล้อง สวัสดีจ้ะ เอ้ยกระถางยังอยู่ยังไม่เอาตังมีมาน้อยเดี๋ยวขอเดินผ่านก่อน มากับตาแดง <laughs> มากับตาแดงแป๊บนึงหาถ่ายคลิปแป๊บนึง เอ้ยตกตะลุก อ่ะเดี๋ยวพาเดินก่อนนะ จ้ะ ต้นไม้เยอะโป๊ยเซียนก็มีอะไรก็มีพ่อจ๋าแม่จ๋ามากันได้เลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะจ๊ะแพงไม่ได้โป๊ยเซียน
ไม่แพงค่ะ ดอกดอกนี้มันถูกฝนนะดอกไม่ค่อยมีเลย
อืมราคาไม่แรงมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยต้นใหญ่ๆดอกใหญ่ๆยายพินพามาเที่ยวกันเนาะวันนี้ อันนี้จันเงิน จันเงินต้นใหญ่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเองขออนุญาตนะจ๊ะ
ครับ
เพื่อนๆมากันได้เลยนะจ๊ะมันไม่แพงอย่างที่คิดจ้ะกล้วยแดงอินโดแพงไหมจ๊ะ
ตั้งไว้ห้าร้อยครับ
โอ้โหต้น ไม่แพงเลยเนาะ
ครับ
สวยมากเลย
แต่ผมเลี้ยงกลางแดดเลยนะ ไม่
เอาไว้เดี๋ยวมาเอาแป๊บหนึ่ง
ครับครับ
เอานี่ไงรถ เนี่ย ลุงยกให้หนูมั่งใส่รถคันนี้ ลุงลุงยกใส่รถให้หนูเลยนะ
ได้ครับ
จ้ะ ทำไมซื้อง่ายจัง ทำไมหนูไม่ต่อลุงเลยล่ะ
สวย
ขอต่อก่อนได้ไหม ยกแล้วไม่ต่อไม่มีสิทธิ์ต่อแล้ว
แล้วผมจะกล่อมผมมาแล้วผมเลี้ยงมันสี่เดือนห้าเดือน แล้วแล้วผมจะเลี้ยงกลางแดดเลยผมมันต้องไปตั้งในร่มอะ
สวยจริงเนาะ เอาไว้ทำหน่อว่าก่อนแพงราคาอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ลุง
โอ้โหเป็นหมื่น
เป็นหมื่นอันนี้ห้าร้อยบาทหนูจะเอาไปทำหน่อเอาไว้ห่อข้าวต้ม
แล้วผมผมเลี้ยง
ถ่ายรูปกับเจ้าของก่อนถ่ายรูปก่อนลุงลุงยืนใกล้ๆก่อน ขออนุญาตนะจ๊ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากจ้ะ ยายพินนะถ้าถูกใจเอาหนูหนูฝากกระเป๋าไว้ด้วย มาเดินดูก่อนเดินดูเรื่อยๆ แม่มาแล้วจ้าแควนจ๋าสวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อค้าข้าวเหนียวบอกว่ายายพินสั่งไว้สี่ห่อแล้วก็เดินไปเดินมากลับมา
หมด หมด
ข้าวเหนียวหมด ก็บอกยายพินมายายพินตัวนำโชคดีนะแมวนำโชคไม่เรียกหมานำโชค
ใช่ ใช่ค่ะแม่ใช่ค่ะ
แม่วันวันเนี่ยวันค่ายไปบ้านประกวด
มามา เออ
ไปวันนั้นก็ไปมาวันนั้นไป
เนี่ยแม่ วันที่สองกับสามมั้ง
เฮ้ยทำไมหน้าตามันน่ารักจังซื้อแล้วเมื่อกี้นี้ซื้อตัวตัวไอ้กระจุงกระจุงเล็กๆเอาไปให้หลานเฮ้ยทำไมมันน่ารักจังสงสัยต้องเปลี่ยนมาเลี้ยงมั่งแล้วเนี่ย
เคยแล้วเลย ไม่ ลูกขายแล้วลูกให้กระป๋องเขาไปเลย แล้วเขาจะไปถ่ายใส่ เขาไม่ต้องทำอะไร
แล้วอย่างเงี้ยไปแกะปลูกได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้
แพงไหมอย่างเงี้ย อ๋อ
ลดได้ป่ะ
ซื้อไปซื้อไปแล้วซื้อเนี่ยเต็มกระเป๋าเลยเมื่อกี้ซื้อจากตรงนู้นมา
ทีนี้มันโตแล้วแล้วแม่ได้กระป๋องไปด้วย เนี่ย
ไม่เอาเพราะซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นี่มาใส่เนี่ยกลัวมันโค่นเมื่อวาน
อะไรสวยเท่านี้เปล่าแม่สวยน่ารักร้านตรงนู้นน่ะ โหโคตรน่ารักเลย
ให้กระป๋องเลย ให้เลยพี่เพราะลูกค้าได้ไปเปลี่ยนเราไม่มีการเอาเปรียบร้านเนี่ยให้ไปเลย
ใช่น่ารักเคยซื้อของร้านนี้ประจำ
ให้ไปเลย
และอีนี้อะไรเนี่ยรูปร่างตัวเล็กๆ
จ้ะ อ่าอันนี้กับด่างอะนะมาม่าเนี่ยเอาจี้ลงไปเพื่อใครสนใจ
อะไรอ่ะ
อ่านักคราชด่าง
แพงไหมอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่แพงแปดร้อยมาม่าไม่แพงถ้าโตใหญ่กว่านี้จะ สองพันสามพัน
อืมนาคราชดัง
ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่กว่านี้เป็นแสน <laughs> ตอนเล็กๆไม่มีใครเก็บ
นาคราชประธานพร
ใช่
เมื่อก่อนนี้
ด่างด้วยด่างไม่จกตาร้านเนี้ยอีแม่ขายไปแล้ว
ด่างด้วย ใช่ เพราะว่ามันแก่ง
อีแม่หกหมื่นขายขายแม่ไปแล้วเหลือแต่เด็กๆขายแม่กิน
ขายขายธรรมดาเขาขายลูกกินอันนี้ขายแม่กินเนี่ย
ขายเลยเปล่าแม่กลัวกลัวอีกสามเดือน ไปซะเอาแต่เด็กๆไว้เหลืออีกสามต้นเด็ก
ไป เอ้ยสวยจริงสวยจริง
ๆค่ะ พินนะ
แต่เขาว่ามันเลี้ยงยากนาคราช
นักคราช เลี้ยงอย่าไปดูมากมามะเลี้ยงแล้วทิ้งเลย
เออแต่
จริงๆเชื่อลูกถ้าอะไรเราเลี้ยงแล้วเราดูเขาตลอดจบเหตุ
เออ เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนก็อยากได้อยู่แต่ตังค์จะหมดขอบคุณจ้า
ค่ะ มาม่าขอบคุณค่ะ ค่ะ
แม่ค้าน่ารักวันก่อนอย่าพินซื้อน้ำหมักไปใช้ดีมากร้านนี้แหละน้ำหมักเจ้าของน้ำหมักอะเดี๋ยวขอเดินไปเรื่อยๆก่อน
<laughs>
ขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะ ไม้ป่าก็มีจ้ะมั่งมีต้นชื่อมั่งมีพระเจ้าห้าพระองค์ ลำซำมั่งมีหรือชื่อน่ารักเนาะ ปุ๋ยดินมีหมดมูลไส้เดือนกับมะพร้าวแฟนจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋ามากันได้เลยนะจ๊ะ โอ้ช่อเก้าชั้นมีแต่ด่างๆวันนี้ มีแต่สวยๆร้านตะบองเพชร อนุญาตนะจ๊ะ ขอหน่อยขอถ่ายหน่อยนะจ๊ะ โหแดดร้อนมากแล้วอุตส่าห์มาจากบ้านตั้งแต่เช้านะ แหมสวยจริงแพงไหมเนี่ย ขอดูไอเนี่ยอะไรอันเนี้ย จ่าแพงไหมสวยจัง ไม่แพงเท่าไหร่แล้วไอเนี่ยอะไรอ่ะหลวงราช หลวงราช มีหลวงราชเยอะแยะไปไหนก็ไม่ไปไม้รักเจ้าของ ไม้แลจ้ะ
ไม้แลจ้ะแลทุกบ้าน
ไม้แลแล้วแลทุกวัน เปิด
สี่ร้อยค่ะ
จริงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนดีกว่าเนาะ สวยอยู่สวยมาก ไม้แรแรแล้วแรอีกเดี๋ยวขอเดินดูไปก่อน บอนสีบอนสีเยอะมาก โชคมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เดินไปให้ถึงท้ายกัน ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยนะจ๊ะ เจอของถูกใจแล้ว
ใช่ครับ
บอลเยอะมากเลยวันนี้ บอลสวยดีมาก แต่ยายพินมาหาจันประกายดาวเพราะจันที่บ้านมันหมด โห สวยจริงเลยดาว
เลยครับถ่ายรูปได้
จ้ะ สวยมากวันนี้ดาวเยอะ เมืองสิงห์พี มาหาดูดาวต้นเล็กๆสวัสดีสาวๆคนสวย
สบายละ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
ได้
ยายสวัสดี
จ้ะ
ฝากไปลุ้นไหม
ฮะ
นี่ไงที่อยู่ทักไปอ่ะป้าป้าอย่าลืมแวะร้านหนูอ่ะ
จ้ะอ๋อคนนี้เองเหรอ
คนนี้ว่า
คนนี้เองเหรอเนี่ยจำไม่ได้แก่แล้วจริงแก่ของจริงเรนูนคร
ค่อยๆทยอยจ้ะ มีเยอะแยะเลย
หา หาดูหาดูก่อน ชินบัญชร
ขายดีไหมล่ะคุณแม่ค่ะ
พอได้ทุกวันได้มากบ้างน้อยบ้าง แต่นี้จะเปลี่ยนแนวมาทาง จันประกายดาวมหาจันอยู่
ขายนี่ไง
มันมีดาวใหญ่มันส่งยากไงหาดาวเล็กดาวน้อยผ่อนสบายอ่ะ
อยู่ต้นเล็กแม่ลองดูดาวดาวเล็กต้องประหลาด
น่ารักน่าซื้อทั้งนั้นเลยแต่ทำไมมีตังมาน้อยจังวันนี้ มาหาดาวต้นเล็กๆไม่มีเลยเนาะ
เล็กหมดแล้วครับ
ดาวน้อยหมดแล้ว ไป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  ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะจ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาท้ายนี่มีแต่บอลตีขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะจ๊ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วหาไหม มันเดินเล่นเลาะเลื่อยเฉอยเลย เลาะเลื่อยเฉอยไม่ได้ซื้อหรอกไม่มีตังค์ <laughs> หาจะถ่ายคลิปเรื่อยๆ
ไอ้สีไม่เหมือนกันเลยสักต้น
ขออนุญาตนะจ๊ะขอถ่ายคลิปหน่อยจ้ะ เดี๋ยวลงตรงนี้ ได้อะไรไหมเนี่ย อีขออนุญาตนะจ๊ะ ดาวน้อยผ่อนสบายแพงไหม
สี่ร้อยห้าสิบค่ะประกายดาว ดาวดุ
รถได้ไหม รถได้ไหม ขออนุญาตนะจ๊ะ ขอถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยนะจ๊ะ อืมโชคเก้าชั้น ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยนะคะ หาไม้ไปเรื่อยๆรางนาคสองร้อยยี่สิบรางนาคสวยมากเมื่อก่อนราคาหลายพันมาก ขอโทษนะจ๊ะ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีจ้า
เยอะ
มาหาถ่าย YouTube
เอ อยายพินมาอีกแล้ว
ไปพินมา อีนี่อะไรดาว
มันประกายดาวครับ
โอ้ดาวน้อย ตาน้อยๆ จะเดินเดิน
เจอยายพินอีกแล้ว วันนี้เจอยายพินอีกแล้ว ขอถ่ายรูปกับยายพินหน่อย
เดิน ได้เลย
โอ้ย
ปิดหน้าก่อนเดี๋ยวคนว่า
ฮะ
อนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะจ๊ะ
เอาเลยครับนึกว่าใจพินมา
ยายพินมา แมวนำโชคมาแล้ว
เจพินได้อะไรวันเนี้ย
ได้โชคไปแล้วก็มาหาอย่างอื่นอีกดูว่ามันมีอะไรเล่น
อ๋อ
หาอะไรเล่น
หาอะไรเล่น
หาของเล่นใหม่โห ข้าวโพดน่ากินจัง
โอ้ยน้ำมา
น้ำมา น้ำมาเล็บเก็บของหลบสิ
หิวน้ำเลยเช้าเลยเนี่ย
มียังเนี่ย
น้ำมาเก็บของหลบแล้ว
ก่อนได้นะครับ
มิ่งมงคล
เขามีอะไรมั่งเนี่ยปะ กลับแค่นี้ดีกว่าร้อนจังเลย อยู่บกแค่นี้แหละ
อีกหน่อยเดียวก็สุดแล้ว
มีคนรออยู่
ไปเดินในวัดดีกว่า
ในวัด ในวัดมันล่มเนาะ
ครับไปวัดหน้าเดิน
อันนี้สามต้นร้อย
วันนั้นได้ดาวไป
สามต้นร้อย มีร้อยมีห้าสิบ
ไหนอะ